ส่วนที่อุตรดิตถ์นะครับมีการประกาศปิดกว่า 20 จุดในการเล่นน้ำคลายร้อนแหล่งที่มีการรวมตัวคนจำนวนมากนะครับถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับด้วยนะครับขณะที่ก็พบกลุ่มคนที่ต้องเฝ้าระวังอาการ 14 วันเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนะฮะวันนี้ทางผู้ว่าอุตรดิตถ์ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับประกาศปิดสถานที่ตามมาตรการเร่งด่วนนะครับตั้งแต่ 23 มีนาคมจนถึง 5 เมษายน ที่บอกปิดสถานที่เล่นน้ำเนี่ยคืออย่างตัวเมืองของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะฮะมี 8 แห่งด้วยกันอำเภอท่าปลาอีก 13 แห่งซึ่งทั้งหมดอยู่ริมแม่น้ำน่านครับรวมทั้งหมด 21 แหล่งนะครับก็รวบรวม แหล่งสถานที่ต่างๆที่เป็นลักษณะกินดื่มมาริมน้ำแบบนี้นะฮะซึ่งประกาศเนี่ยก็รวมไปถึงสถานที่เล่นน้ำ ชายหาดริมน้ำต่างๆที่ประชาชนรวมตัวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็หลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทางจังหวัด ไม่อนุญาตนะครับให้ดำเนินกิจการใดๆนะครับและที่สำคัญห้ามประชาชนลงเล่นน้ำนะครับนอกจากนี้ยังสั่งปิดตลาดนัดทุกประเภทยกเว้นการจำหน่ายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จเพื่อที่จะนำกลับมาบริโภคแล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันสถาบันกวดวิชานอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการสถานที่เรียนพิเศษตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปนะครับ ศูนย์พระเครื่องพระบูชาสนามพระเครื่องถ้าใครฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับซึ่งอุตรดิตถ์เองยังไม่พบผู้ป่วยโควิด -19 นะครับแต่ว่ามีผู้ที่เฝ้าระวังอาการ 14 วันเนี่ย 41 รายแล้วก็จำนวนผู้เฝ้าระวังเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้น 5 คนนะครับ ไปกันที่พิจิตรกันบ้างครับทางผู้ว่าได้ลงนามในประกาศของจังหวัดเป็นความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรนะครับที่ให้ปิดตลาดนัดชุมชนในพื้นที่เกือบ 900 หมู่บ้านพื้นที่ 86 ตำบลใน 12 อำเภอซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นการชั่วคราวระยะเวลา 2 สัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 เมษายนนะครับนอกจากนี้ในประกาศคำสั่งเนี่ยยังครอบคลุมไปถึงร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตสถานประกอบการต่างๆหรือสถานที่ที่มีประชาชนไปใช้บริการเกินกว่า 50 คนขึ้นไปนะครับทางผู้ว่าพิจิตรก็ยังได้ประกาศขอความร่วมมือให้ชาวพิจิตรเองงดจัดกิจกรรมงานบุญประเพณีต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมากครับ